ที่เก็บมาครับ มาครับช่วงที่15กันอีก
เช่นเคย นี้เราก็มาเล่นเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้เราแค่จะไม่โกง เราจะไม่โกงเกมอะไรทั้งสิ้นไม่มีทั้ง bonus chest ไม่มีทั้ง ทั้งอะไร
Custom world custom world ออกมา ก็คือแบบคัดลอกโวอะแล้วก็บินตามหา แล้วก็เขียนคลิปตามหาในโวที่เราคัดลอกออกมา ทำไม
ไม่มีอะไรทั้งสิ้นไม่มีเลย นี่เราก็ได้ใส่ resource pack มาด้วยเพื่อความสวยงามของเกม Minecraft
หรือเปล่า
ก็ไม่รู้
แรกเราต้องทำ
คือ crafting table
คือ บุ๊กทำแล้วนะ
บุ๊กอยู่ไหนเนี่ยไม่ชื่อไม่ขึ้น
ไม่ลืมปรับไว้หรือเปล่า
อ๋อ ชื่อขึ้นชื่อ
ตาบอด
ไปตัดไม้ให้ก่อนแล้วกันนะ
เอ้ยไปเอาหินจากบุ๊กเอาหินจากบุ๊ก เอาหินของบุ๊กไปทับควันหินทีเดียวเลย
ไม่ต้องตกใจทำไมมันเหมือนคอมแต่ปุ่มเดินมันคือมือถือ เพราะนี่คือ resource pack เหมือน
คอม199% เลยละ
ถ้าใส่ no the button มาแล้วก็เอาไอ้ กาตัวนี้ออกอ่ะโอ้โหใช่เลย
โอเคครบ ไม่ใช่สิยังไม่ครบ
อยากปลูกขึ้นด้วย เราก็จะเล่นเหมือนคนอื่นเลยก็คือหา biome jungle ทำฟาร์มเหล็ก
ก็จะเดินทาง
เราจะไม่ทำ ฟาร์มเหล็ก
เพราะกูทำแล้วมันไม่เคยเกิดเลย
ต้องใช้ซอมบี้เป็นตัวช่วย
แล้วก็ขุดไปยาวๆ แหลกอยู่พอสมควรเลยว่ะ เสียงเกมมาดูเบาๆอ่ะ
ลืมเปิดเสียงเกมโอ้โอ้อะไรนะ
เสียงเกมก็ดังไป โอเคผมบุ๊กใส่ texture ภาษาไทยมานะ L L L ทุย พังไป เถอะผิดแอคหิน โอเค
จืดจืดจืด
โอ้ยเห็ดออกมาทำไมวะเนี่ย ถุย
เคประมาณ62พออะ
เกินพอเลยอะ เราเล่นเราเล่น
แถวนี้มีบัวแล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็อยู่ในโหมด normal เหมือนเดิม
คาบแอคมาสองอัน ช่างมันคาบไปเบ็ด ไปขวานไปพังแล้วเหรอ
ยังเลย
โอเค เอาผิดแอคไป พิแอคแล้วก็หิน ทำกล่องแบบ
เราไม่ได้เอา bonus chest มาดู แล้วสิ่งต่อไปที่จะทำก็เป็นดาบแล้วก็ อะไรวะ shovel หลังจากที่ 1.16 ประสบความล้มเหลว
นั่นเพราะว่า สาเหตุที่ไม่ทำไปแข่งต่อเพราะว่า ของไม่เสือกลี
เจะเริญพรเลยอะ
รีบหาเหล็กโดยด่วนแบบ
เหล็กอะ
โอ้เพิ่งเจอละเป็นแถบเลย ขับเตาเลยขับเตาเลย
โอเคไม่มีหินอะอ๋อหินอยู่ในตัวด้วย เอ้ยหินอยู่ในกล่อง ตรง crafting table นี่คือบ้านเรานะ แล้วเราจะใช้อะไรเป็นเชื้อเพลิงอะ
ไม้ โง่
นี่คือบ้านหลังแรกของเรา
ครั้งแรกเราเจอแกะ ในที่เราเล่นกับเพื่อนแล้วเรา ไม่เจออะไรเลยก็เลยเจอแกะแค่ตัวเดียวก็ขังมันไว้
ถ้าฟาร์มแกะพยายามทำใหญ่ๆอย่าทำเล็กๆไม่งั้น
ตรงนี้
มันจะหมด
แกะอัดกันตายกันนะ
ไม่ยามันจะหมดมันจะพยายามแหกกรง
ทะลุไปกินหญ้าข้างนอก ทำเตายัง
แป๊บนึงทำละเป็นหนึ่งเรื่องไปเห็นชาโคอยู่แถวนี้ถ่าน โอ้แอปเปิ้ล
แถวเนี้ยโคตรแหลก
ไม่เคยเล่นแบบ swarm เลย เราต้องย้ายผม swarm มันอัปปี ก็คือ
กราฟิกปรับ วาดเลย
มาถ้าผู้ใส่ไฟฉายเราปรับกราฟิกฟ้าแล้วก็ นั่นแหละ โอเค เอ้ยบอกว่าเจอทุ่งหญ้าแพน
ใหญ่ปะ
ก็ใหญ่
ว่าบุญยาจะสปอนปะแหลกเกิน
เป็นโล่งๆ
แล้วมีไม้ไหมล่ะ
ไม่เห็น เต็ม เหมือนจะไม่มีนะ
ถ้าไม่มีเราก็ต้องอยู่ตรงนี้ต่อไป จนถึงกาลประวัติศาสตร์
ฐานมันอยู่ตรงไหน
ก่อนอื่นอาหารก็คือ เอาเห็นม้าเป็นแกะ
เร็วๆรีบไปตัดขนแกะ
ไม่มีใครเอาไม้ไปเสียบเพิง หรือยางแกะก็หายด้วย นั่นคือแรกก็ต้องตามล่าหาบัวเละเจอ นั่นอะไรวะ ฮะ นั่นมัน อะไรวะน่ะ มันแกะหรืออะไรวะแบบแกะหรือว่าแค่บล็อกหิน
น่าจะเป็นแค่บล็อกหิน ขอไปสำรวจทุ่งหญ้าแพลนบ้าง กินที่กินอาหาร
โห เป็นหมดอะไรน่ะ
อ๋อ
กินน้ำเขียว
ก็เราน่าจะกลางวันแล้วมั้ง
กูไม่พวกเจอฐานแล้ว
ก็เจอแล้ว
เฮ้ย
เป็นทุ่งหญ้าแพลนที่ใหญ่มาก ระยะการมอง
ฝากตามล่าหาบ้านวิลเลจเจอร์ด้วยนะ
ป้าบ โอ้ไม่ใช่ทุ่งหญ้าแผ่นเล็กๆว่ะ เป็นปลาด้วย
โอเคงั้นเราจะไปอยู่แถวนั้นกัน
น่ะอยู่ตรงแถวหน้าดีเลย
เราจะทำฟาร์ม sugar cane กับฟาร์มข้าวไว้ตรง spawn ช้างเรา
ก็คือแถวสปอน แล้วก็มีเป็น snow ใช่ snow ใหญ่แล้วแหละ
จะโชว์อะ
snow
จะโชว์
คืนนี้เราต้องอยู่กับ monster บู
ไม่น่าทัน คืนนี้ก็ต้องอยู่กับแมงมุม ห้ามวิ่งโอเค ต้องฆ่าไก่ฆ่าวัวเดี๋ยววะ ไม่มีวัวนัดเชสก็ไม่มีอาหาร ไม่มีอาหารก็คือไก่
ตรงนี้เป็นจุด spawn ช้างใช่ปะ
จะพึ่งมือได้ไหมนะขอขุดทานก่อน อยู่ที่กัด2 2 6 80
โคตรไกล226เหรอ เดี๋ยวจะไปรอที่ทุ่งหญ้าแพนแล้วกันนะ
ขออุทานแป๊บ อย่าเพิ่งมืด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 โอเคอย่าเพิ่งมืดนะ
หนังเรื่องเขาอยู่ข้างคาวแล้วมันดู ข้างคาวฉลาม
โอ้โหน้องเขียวโอ้โห ปุ๊เดินไปแล้ว
ข้างคาวฉลาม
อย่าตามมานะเขียว
หนึ่งแล้วตรงตัวคาบอยู่ไหน
เอาทุบมาหมดแล้ว
แบทอยู่ที่พิกัด 31
กูเจอแล้ว ขุดหลุมขุดหลุมเลยขุดหลุมเลย มาเร็วมา
บุ๊กลงมาในหลุม
เร็วรีบทำหลุมก่อน ที่บุ๊ก
บุ๊กโดดลงมาโดดลงมา
ไปช่วยไม่คิดว่าไปช่วยคือมาไฟน่าจะตายไปเอง
นี่ตรงนี้ขุดลงไปเลยเจาะ เร็วๆลงมาลงมา อุด แล้วก็เจาะเป็นที่อยู่ ชั่วคราว
ดูสร้างเวลาทางขึ้นให้ก่อนแล้วกัน
ชั่วคราวคืออยู่อีกนาน
อย่าไม่ต้องอุดไม่ต้องอุดนี่คือทางขึ้น
ไม่ใช่ไม่ขุดตรงไหน
ขุดด้านหลัง
หลง
เอาโฟเนียนแปะไว้ตรงบนไหน ตรงนี้เปลี่ยนเป็นตัวคาบ
ลึกลงมาประมาณนี้น่าจะพอ ขอเนื้อ
เก็บของไม่จำเป็นแป๊บ
ว่าจะกดคลิกที่กล่องไว้ด้วยว่าเลือดมันเยอะ อุดได้เรียบร้อย
โอเคไปกลางนี้หลอดอาหารแล้วก็เลือดไปในตัว
อะไรวะ
เอาโปรเนนนะ pickaxe บุ๊กอยู่กับเบสใช่ไหม ปวดออกมาด้วย
เดี๋ยวไปใส่ไว้ในกล่องแล้วกันนะ ก็เอาอันดีๆ
ไหนเอามา
เนื้อไก่แบ่งกันเลย
เอาบนในแปะไว้แล้วก็ใส่ รายละเอียด
ทำไมเราไม่ทำเตาเผาอาหารวะ
นั่นสิเนาะ
คนละ3 อันใช่ไหม
แบ่งกัน
น่ามันมี7
เอา
แล้วก็ต้องมีคนเอาเนื้อไก่
กูเอาเนื้อไก่เอง
มันมี4นะ
ก็เอาเนื้อไก่
อ่ะเอาไปอีกหนึ่ง
เอ้าเบส
อ๋อ
เบสอะไร ได้สักที เย้ เย้
เนื้อสเต็กเพิ่มเยอะนะ
งั้นคืนแรกขุดเหมืองละ
เออ
ทำ pickaxe เหล็กเลยเว้ยมีเหล็ก ตั้ง8
ทำกันแค่คนเดียวหรือสองคนเลย
คนเดียวก่อน
แล้วใครจะทำอ่ะ
แล้วแต่
บุ๊กทำนะ
สองคนเลยทำสองคนเลย เดี๋ยวบุ๊กทำอ่ะสองอัน ทำให้เบสด้วย รีบเผาสิว่า
เดี๋ยวเราค่อยย้ายมือแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้ายเหมือง
ทำ pickaxe เหล็กให้เบสแป๊บสอง โอเคเอา pickaxe เหล็กไปเผื่อเราเจออะไร
ทอสเลยนะ
ฮึบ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  ฮึบ ฮึบ ฮับ ปั๊บ เฮ้ยลืมครับ pickaxe หินเพิ่ม ฮับ พับฮับ
ยังมืดเลย
ฮับ พับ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 สี่อันให้ไปสอง ฮับ ฮับ
ปั๊บปั๊บ ปักทอสด้วยนะ
ก็เงียบเงียบเงียบ เงียบปังลงกอง
เจออะไรเลย เริ่มลงไปลึก
อย่าง150จะแร่ก็ยาก
ๆโดยเฉพาะเหล็ก กับเพชร
เพชรนี่ไม่มีทางเป็นไปได้แน่
เอ้า
เอา pickaxe เหล็กขุดแล้วก็ได้
ช้า
กูตังกูจะขุด หมดยัง
หมดละ บักเขาสว่างหนึ่งด้วยนะตรงนั้น
แล้วจะตังบอยตอนที่ขุดลงถึงพื้นแล้วกันนะโอเคแล้วก็ได้มาถึง ไฟที่ต่ำที่สุดแล้วนั่นนะ แต่ก็คือแรกจะได้มา
แต่ไม่มีแล้วมั้ง
นี่ก็มีแค่ถ่านเหล็กและสโตนแล้วก็ทอง ที่เราจะขุดตรงไปนะ ขุดตรงมาแค่นี้ก่อนเบ็ดแล้วก็ขุดแยกเลย ตรงมาแค่นี้ก่อน แค่นี้พอแล้วก็ขุดแยก
เป็ดตรงนี้แล้วกันนะ
โอเคตรงนี้ เดี๋ยวนะตรงนี้ ทำจุดแคมปิ้งก่อนไหมเบส
เอาตัวคราฟมา เราต้องเจาะเข้าไปตรงแผง แล้วก็ทำเป็น
อุ้ยเบสอุ้ยน้ำขุดหัว
ครับ
เก็บได้ที่ไปได้มาได้ละ
เดี๋ยวตกลาวาเนี่ย
ขอไม้หน่อยได้ไหมเบส
จะทำทอสเพิ่มเหรอ สติ๊กก็ได้กูจะได้ค่ะปิดแอปเพิ่มเลย
เอา ทำไมเอาหินมาโอ้ย เพิ่มแค่นี้แล้วกันแล้วก็ถอดเพิ่ม ดูเล็กๆ
โอ้โหเลสโตน
เลสโตนกูเจอเหมือนกันไม่ใช่แค่เวท
ขัดแอปเพิ่ม
ทหาร
ทำไมปล่อยเขามันมืดจัง
ให้เรียนพอไปปรับกราฟิกแย่สุดไหม
ไม่ได้แย่สุดนะ
ไปก็ปรับทุกอย่างให้แบบ เป็นแบบนี้ทั้งหมดเลย
ปรับให้เป็นออฟให้หมดเลย
ออกอนดิให้เป็นออนให้หมดมันจะได้ สวยๆ ส่วนไอ้ที่มันเป็น ส่วนอันนั้นน่ะมันก็ปรับที่ไม่ใช่ฟาส
ก็ ใช้มือฟังมือถือ เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะ
งั้นพันนี้จบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย